รอบวันทันข่าวสพฐ
สพป.สกลนครเขต 1 ต้อนรับโรงเรียนกพด.ภาคอีสาน แข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 นำโดยนายไพรวรรณ จันทนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 จัดการประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการนักเรียน โรงเรียนในโครงการตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีดร.อภิสิทธิ์ พึ่งพร ผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียนโรงเรียนกพด.ในจังหวัดสกลนคร และในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมในพิธีเปิด ณ หอประชุมโรงเรียนเมืองสกลนคร ธาตุนารายณ์เจงเวง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร การประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการนักเรียนโรงเรียนกพด.ประจำปี 2566 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดการแข่งขัน 4 กิจกรรมได้แก่ การวาดภาพ การเขียนเรียงความภาษาไทย การเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ และกิจกรรมโครงงาน ทั้งนี้นับเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลและด้อยโอกาส ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างรอบด้าน เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ
ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ